ด้วยรักแห่งแผ่นดิน With Love for the Nation.
ทางกรุงเทพมหานคร โดยสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนั้นได้มีโอกาสมาจัดบูธแสดงนิทรรศการห้องสมุดและการเรียนรู้ของสำนักงานนันทนาการและส่งเสริมการเรียนรู้สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว ซึ่งในบูธของเราเนี่ยประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ หลากหลายกิจกรรมนะครับ ตรงมุมนี้เป็นกิจกรรมปล่อยหนังสือนะครับ ผู้เข้าในงานสามารถที่จะเอาหนังสือมาแลกเปลี่ยนกันกับทางงานของเรานะครับ สามารถที่จะเลือกหนังสือที่สนใจออกไปอ่านได้นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนแชร์กันอ่านหนังสือนะครับ กิจกรรม Q&A นะครับ เป็นการตอบคำถามความรู้เกี่ยวกับกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับป้อมมหากาฬซึ่งมีนิทรรศการของเราได้อยู่ในอาคารอยู่แล้ว แล้วก็สามารถที่จะได้รับรางวัลติดตัวกลับบ้านได้ครับ อันนี้เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับ เป็นการนำเวิร์กช็อปต่างๆ ของห้องสมุดของทั้ง 34 แห่งของกรุงเทพมหานครเนี่ยมาหมุนเวียนบริการนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นการ ทำเวิร์กช็อปในเรื่องของการ์ดส่งรักนะครับ ในเรื่องของถุงหอมของห้องสมุดทางทุ่งครุและราชบูรณะครับ กิจกรรม e-book e-library นะครับ ทางเราจะนำหนังสือ e-book เข้ามาบริการนะครับ ผู้เข้ามาชมงานสามารถที่จะสแกน QR code และอ่านหนังสือจากตัว e-book ของเราได้เลยนะครับ ซึ่งขอเชิญชวนเด็กๆเยาวชนได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ กิจกรรมในบูธของเราเนี่ยจะเปิดบริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 20 นาฬิกานะครับ ถึง 2 ทุ่มนะตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้นะครับ